สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot 69นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนนะคะ อีกสักคลิปเนาะรู้สึกว่าอยากจะทำ random นะคะ มีหัวข้อที่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คนที่เข้ามาใน random นี้เนาะมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ <laughs> ขอเช็คพลังงานของคุณสักหน่อยนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้ The Tower ค่ะ เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน นี่มันก็เหมือนกับหัวข้อเลยนะคะที่บอกว่ามันถึงเวลาน่ะ เวลา เหมือนประมาณว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรแบบนี้นะคะ ห้ามไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วอะไรแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้จริงๆด้วย The Death อะเหมือนคุณก็รู้ได้หรือเปล่าว่ามันจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงพลิกผันชีวิตของคุณ ที่แน่ๆนะคะ คนที่เข้ามาในคลิปนี้นะ คุณต้องเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากๆเลยนะคะ คุณรู้ เพียงแต่ว่าบางสิ่งมันก็ยังไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่สามารถที่จะไป confirm หรือว่าจะไปบอกว่ามันจริงไม่ได้อะนะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นก่อนอะแล้วมันถึงจะเรียกว่าจริงอะตราบใดที่เรายังจริงอยู่ว่าเราเชื่อตัวเองว่าความคิดของเราการกระทำของเราทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้นจริงแน่ๆผลลัพธ์ต้องเป็นจริงแน่ๆแต่ว่าตราบใดที่ผลลัพธ์มันยังไม่ออกหรือว่ามันยังไม่เกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมเราก็ยังไม่สามารถที่จะไป confirm หรือจะไปการันตีอะไรได้อะ6ดาบนะคะ คุณเป็นคนที่มีขอบเขตนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะระแวงไหมช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจ <laughs> ไม่ไว้ใจอะไรบางอย่างอ่ะมันเหมือนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เซนส์แรง และพอเวลาคุณอยู่ใกล้กับผู้คนเยอะๆมากๆ และบางทีคนเนาะมันก็จะมีอารมณ์อะไรที่มันเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆ บางทีก็ดีบ้าง ร้ายบ้าง แต่ส่วนมากอ่ะคนมันจะคิดไปในแง่ร้ายซะส่วนใหญ่ พลังงานลบๆ ความเครียดอะไรอย่างเงี้ย ความวิตกกังวล คือมันเป็นเรื่องของเขาอะแต่บางทีคุณไปสัมผัสได้ หรือไปดึงดูดเอาตรงนั้นได้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเครียดง่ายมากๆ เหมือนเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายนะอ่อนไหวง่าย คือมันไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเป็นหรือว่าคิดมากอะไรอะนะ แต่มันซึมง่าย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกสันโดษ แยกตัวมาจากผู้คนเนาะเด็กถือไม้ แต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นนะคุณก็รู้เท่าทัน อาการความคิดของตัวคุณเองนะ คุณพยายามที่จะ balance พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ ให้เข้ากับผู้คนปัจจุบันมากขึ้นเนาะ ก็รู้แหละว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อเสียของตัวเองที่อาจจะไม่ได้ คือบางทีมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้อะมันเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมไป แต่ว่าสิ่งที่คุณทำได้ คุณก็จะทำให้เต็มที่อะอย่างเช่นแบบ ทำตัวเองให้มีความสุขดูดี ไม่ได้เฟกนะ ก็คือพยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามแบบแบ่งปันเนาะ ทัศนคติความคิดดีๆ หรืออะไรดีๆออกไป ให้คน รอบข้างหรือใครได้รู้น่ะ เผื่อที่จะแบบเหมือนเป็นการแบ่งเบาก็ได้นะ แก้ไขปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ นะ มันไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่ใจดีมากเห็นปัญหาของคนอื่นแล้วแบบเหมือนเรื่องของตัวเองก็ไม่ใช่ที่คุณทำเพราะว่าคุณรักตัวเองนั่นแหละ <laughs> เพราะรักตัวเองนั่นแหละถึงทำนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ทำตัวของคุณเองจะอยู่กับผู้คนไม่ได้นะคะ ประมาณนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างของคุณเนี่ยก็คือแบบได้พลอย <laughs> ได้ประโยชน์จากคุณนะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะคะ เหตุการณ์ The Tower นี่คืออะไร ตอนนี้ก็เป็นพลังงานชิวๆนะคะ ชิวๆ อุ้ย King of Cup นะคะ อ้าว หนึ่งถ้วย อุ้ย บางคนนะคะ อาจจะ มีคนที่เขาคลั่งรักคุณ และอยากจะมามอบความรักให้กับคุณ 5เหรียญนะคะ เป็นคนทางไกล บางทีเป็นคนที่คุณ ลึกๆแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกโหยหาหรือว่าคิดถึงคนคนนี้อยู่ก็ได้นะ 5เหรียญอะคุณอาจจะเคยพยายามที่จะวิ่งหนี หรือเคยพยายามที่จะ เฟกตัวเองออกมาจากความรู้สึกนั้นแล้วอะแต่มันจนแล้วจนรอดมันก็ไม่หายไปไหนนะ 5ดาบเห็นไหม บางครั้งบางทีก็มีความสับสนย้อนแย้งอยู่นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารไหม บางคนน่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน บางทีเราก็ต้องแยกแยะเนาะ แยกแยะในเรื่องของ งานเรื่องของส่วนตัวอะไรเงี้ย มันไม่สามารถเอามาปนกันได้นะคะ บางทีงานยิ่งคนที่มีงานที่ต้องสื่อสารออกไปอ่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองออกไปได้หมดอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคนรอบข้างหรือว่าใครที่รู้จักคุณที่อยู่ในชีวิตของคุณไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ บางทีมันอาจจะมองคุณไปในแง่ลบหรือแง่ร้ายได้ อันนี้ต้องให้เข้าใจแล้วก็ บางทีคุณก็อาจจะต้องแบบสื่อสารกับเขาหรือบอกกับเขาไปด้วยเนาะว่าเนี่ยมันคืองานนะ มันคืองานนะ บางทีสิ่งที่ คุณพูดหรือตัวตนที่คุณเป็นในงานน่ะ มันก็ไม่ใช่คุณซะทุกอย่าง มันไม่ใช่สิ่งที่คุณนั้นอยากที่จะ ไปทำอะไรใครอะเพราะว่างานบางทียิ่งเป็นงานเกี่ยวกับการสื่อสารนะมันบางทีเราต้องพูดตรงไปตรงมาตามความรู้สึกอะ ตามความเหมือนอันนี้ก็คือแม่หมอก็จะอธิบายเปรียบเทียบให้ง่ายๆเนาะก็เหมือนการอ่านไพ่เนี่ยแหละแม่หมอก็อ่านไพ่ก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะแม่หมอไม่สามารถเอาความรู้สึกหรืออารมณ์ของตัวเองเข้าไปในนั้นได้ เพราะว่า ไพ่แล้วมันมีคนหลายคนเข้ามามันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ของแม่หมอ <laughs> นะคะแต่ว่าถามว่ามันต้องมีส่วนบ้างแหละนะที่เป็นของแม่หมออะ เพราะว่า นักทำนายทุกคนเนาะที่อ่านไพ่หรือทำอะไรก็ตามอะทุกงานทุกอาชีพอะเรามีตัวตนของเราเข้าไปอยู่ในงานอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด อยากให้คนเข้าใจในการสื่อสารบางครั้งบางทีมันอาจจะ ถ้าไม่เข้าใจอาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้หรือว่าเกิดการเข้าใจผิดคิด ไม่ดีกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือก็เป็นพลังงานประมาณนี้บางคนคุณอาจจะ กำลัง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ The Tower ก็เป็นการแบบบางคนก็อาจจะอยู่ที่บ้าน ชำรุดตรงนั้นตรงนี้เสียอะไรอย่างเงี้ยนะเกิดเหตุการณ์ accident นะขึ้นมา แบบกระทันหันอุ๊ยเมื่อกี้นี้แม่หมอก็ลืมไปนะคะให้ไพ่เตือนเนาะไพ่เตือนเกี่ยวกับ The Tower แล้วก็ Death อะมันอยู่ใกล้กันนะให้ระวังเหตุการณ์อะไรที่แบบ เสี่ยงนะบางคนแบบ ทำอะไรเสี่ยงๆขับรถไปตามท้องถนนหรือแม้แต่ทำอะไรที่เป็น ขึ้นสูงๆหรือทำงานอะไรที่เสี่ยงๆนะคะ ระวังระมัดระวัง หรือระวังของสูงๆร่วงลงมาใส่นะคะให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นการ เตือนนะคะ ระวังเหตุการณ์อุบัติเหตุไม่คาดฝันไปไหนใช้สติสมาธิเยอะๆนะคะอย่าใช้อารมณ์ไปก่อนนะ เพราะว่าดวงก็มีแบบมันเหมือนจะมี อุบัติเหตุอยู่นะคะระมัดระวัง ระวังไว้ดีกว่า แก้ไขนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอดูซิว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอคนคนนี้คืออะไรอ้าวนี่7เหรียญมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานก็ได้นะ หรือเป็นคนที่คุณรอคอยหรือเปล่านะคะ มาดูคนคนนี้นะคะเขาเป็นใครคะ คนที่คุณ ถึงเวลาแล้วที่จะได้เจอกับเขาเขาเป็นใคร วายออกมาเป็นตัวตนของคนเลยนะคะ King of Pentacles ค่ะ พ่อหนุ่มรูปงามนามเพาะ <laughs> โอ้โหคำนี้คือเก่ามากๆรูปงามนามเพาะจริงๆนะคะ King of Pentacles ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงหนักแน่นนะคะมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุและผลมากพอที่จะดูแลคนอื่นได้ดีก็ไม่ได้หมายความว่า คนธาตุอื่นหรือว่า ไม้เท้าหรือลมหรืออะไรไม่ดีนะคะแต่ว่า ในทั้งหมดน่ะ ก็คือ King of Pentacles ก็คือแบบนิ่งกว่านิ่งสุดๆแหละนะ โอ้ The Moon ค่ะ คนคนนี้ อุ๊ย อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่นั่นแหละ The Moon เขาอยากมาหาคุณอะสายตาของเขามองมาที่คุณแล้ว <laughs> บางทีเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ The Magician ค่ะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้ผ่าน กิจกรรม นะคะ กิจกรรมบางอย่างงานอดิเรกบางอย่างของคุณและเขานะที่ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ อุ้ยสองถ้วยคนที่คุณก็รัก คนที่คุณชอบ ถ้าใครที่มีคนที่แอบชอบ ก็คนที่คุณแอบชอบนั่นแหละ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ คุณหรือเขาอาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ก็ได้ อุ๊ย คิงเหรียญกับเด็กเหรียญเนี่ย แล้วมาอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะมีความเป็นเด็กกับมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแตกต่างกันอยู่มาก แต่ว่าทั้งคุณและเขาอะ มันมีความเหมือนกันในเรื่องของความคิดทัศนคติที่ เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อายุมากอายุน้อย แต่ว่า ความคิดมันไปในทิศทางเดียวกันแล้วอะคุณกับคนคนเนี้ย คิดอะไรเหมือนเหมือนกันทำอะไรเหมือนเหมือนกัน หรือชอบอะไรเหมือนเหมือนกันด้วยนะคะ คนคนนี้เขามองคุณเหมือนเขามองตัวเอง เขาเห็นคุณเหมือนเขาเห็นตัวเองอะคนคนนี้นะ เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ ของคุณกับคนคนนี้ขยายสิ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้คืออะไร คืออย่างไร สี่เหรียญค่ะ บางคนเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนาะ เพราะว่าไพ่ธาตุดินขึ้นเยอะนะคะ มังกรพฤษภหรือว่ากันย์ นิ่งอะแต่ว่า ไม่เคยปล่อยกันไปนะ บางคนอาจจะ เพราะว่าสี่เหรียญอันนี้มันมีแค่สามเหรียญเนาะ ปกติสี่เหรียญมันก็ต้องมีสี่แต่อันนี้มันมีสามหมายความว่า มันเหมือนมีความรู้สึกว่ารอการพูดรอการคุยรอความชัดเจน รอการเคลียร์เจรจาอุ๊ยแล้วอย่างไวด้วยอะ คุยกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย บางคนเนี่ยก็คือแบบอาจจะได้พบได้เจอกันอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะนะคะ เก้าเหรียญเนาะ ยังไม่ได้มีความผูกมัดอะไรใดๆ อุ้ย King of Cup ขึ้นคู่กับสองถ้วยนี่ไง ก็เพราะ King of Cup นั่นแหละคนที่คุณก็ คิดถึงเขา อะ The Emperor ค่ะ The Emperor <laughs> The Emperor ขยายได้7ไม้ สี่ดาบ หมายความว่าคุณกับคนคนนี้บางทีมันมี ที่ผ่านมาเนาะมันเหมือนจะบอกถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาว่า รู้สึกดีต่อกันนะต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีชอบกันแต่ ไม่ยอมพูดกัน หรือว่า มันมีความกลัวบางอย่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องของตัวตนของตัวเองนั่นแหละ คือไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายไม่ดีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายไม่ดีแล้วไม่อยากเข้าหา มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับความกล้า หรือเกี่ยวกับ บุคลิกท่าทางความเป็นตัวของตัวเอง ที่ต้องมาเรียนรู้แล้วก็แก้ไขเนาะบางคนถ้าไม่เก่งในเรื่องของการแบบแสดงออกในเรื่องของความรักนะหรือ แสดงออกในเรื่องของความรักให้มันตรงกับความรู้สึกอะเหมือนแบบเอ้ยชอบก็แบบแสดงออกไปว่าชอบอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแสดงออก แม่หมอแล้วหนึ่งนะแม่หมอแล้วหนึ่งบอกเลยว่าแม่หมอไม่เก่งเลยนะคะ ไม่ <laughs> ต้องคาดหวังอะไรกันแม่หมอด้วยมันไม่เก่งเลย แล้วก็อีกคนนึงก็อาจจะแบบ คือรู้สึกเยอะแต่อาจจะไม่พูดประมาณนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบอะ แอบชอบแล้วเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้กับคุณอะ รู้จักกันจากงานผ่านผู้ใหญ่นะ ผ่านผู้ใหญ่ด้วยนะมี The Emperor มีไพ่บุคคลเยอะอยู่นะ เนี่ย หมายความว่า คุณกับคนคนนี้อาจจะอยู่ในชีวิตของกันและกันมานานแล้ว ระดับ4 4 เดือน 4 เดือน 4 ปีขึ้นไปนะคะ ที่รู้จักกัน ที่ผ่านมาอาจจะ รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาดูไปนานๆไหม <laughs> แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมั่นใจแล้วอะไรมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะแล้วมันก็จะช้าๆอ่ะแล้วทำไมมันถึงจะบอกว่าถึงเวลาอ่ะขอดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์นี้นะ โอ้1เหรียญค่ะ1เหรียญ กดกิ่งให้ก่อน ก็ถึงเวลาจริงๆ มันถึงเวลาไทม์ไลน์ที่คุณจะต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว เพราะว่า บท part เก่าๆอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ต้องเรียนรู้แล้วอะนะคะ เหมือนเส้นทางเดิม หนังสือเล่มเดิม อ่านจบแล้ว จำได้แล้ว ท่องขึ้นใจแล้ว ก็ไม่มี ให้ต้องอ่านอีกนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ หนังสือเล่มใหม่ หรือเล่มเดิม แต่ว่าปรับปรุงใหม่อะไรใดๆก็ตามนะคะ บางคนคุณกับคนคนนี้อาจจะเป็นคน ใหม่ในชีวิตของกันและกัน อาจจะยังไม่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ หรือก่อนหน้านั้นก็เคยแบบอาจจะแบบรู้สึกว่ามันความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ มาก่อนนะเพราะมี The Moon เนี่ยมันนานมากแล้วอะมันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ แล้วเหมือนว่าคนคนนี้นะอาจจะมี ข้อความหรือคำพูดบางอย่างหรือว่า อะไรมาให้คุณนะคะ The High Priestess ค่ะ3เอ้า3ถ้วย5ถ้วย เพราะอะไรหรอ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ ทนความเสียใจ ความ รู้สึกเยอะของตัวเองไม่ได้แล้ว ในที่สุดนะคะคิครี ก็ถึงเวลานะ คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะสักวันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดที่สิ้นสุดเนาะไม่ว่าจะแบบบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่นิสัยอย่างนี้ ไม่สามารถต่อต้าน ความรู้สึก ต้องการลึกๆของตัวเองได้แน่นอนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะเดี๋ยวขอ นิดนึง วาย Six of Cups นะคะ Seven of Cups อะ มีลุ้น อันนี้แม่หมอจะไม่ได้บอกหมดว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ที่แน่ๆคือ คนที่คุณอะ ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอเนี่ย คนคนนี้ เหมือนไพ่ก็มาบอกแบบบอกแบบเบลอๆนะบอกก็บอกแบบเบลอๆ แต่ให้รู้ไว้เถอะประมาณ3คน <laughs> พูดอย่างนี้ใจแป้วละ บางคนใจเอ๊ะอะไร3คนคืออะไร ก็มันมี3 3อ่ะ เอาง่ายๆ บางคนคุณกับคนคนนี้อาจจะรู้จักกันผ่านกลุ่มเพื่อนนะ หรือคุณกับเขาจะมีเพื่อนของเพื่อนร่วมกัน เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันมีสถานการณ์บางอย่างเนาะที่ เหมือนปิดบังซ่อนเร้นเนาะเพราะ The High Priestess นะคะ บางทีอ่ะ คุณน่ะ กับคนกลุ่มนี้ <laughs> คุณแม่บอกคนกลุ่มนี้ นั่นแหละ เนี่ยมา7ถ้วยนะ3ถ้วย7ถ้วย คือไม่ใช่แค่คนเดียว จะบอกว่า คุณเคยรู้จักกันมานานแล้วนะ เรียกว่า กัลยาณมิตร เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรแห่งโชคชะตาได้พูดผิดละ แห่งโชคชะตา นะ โอ้ จะพูดว่ายังไงอะ มันเหมือนกลุ่มแบบ เป็น light worker กลุ่ม light worker กลุ่มที่แบบว่า มาสร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ แล้วก็ แบ่งแยกตำแหน่งหน้าที่กัน ไปทำ ไปเกิดตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ไปทำหน้าที่ตรงนี้นะ แล้วก็ <laughs> สร้าง story อะไรที่มันดูแบบ Amazing Tinkerbell นะ ขึ้นมา เหมือน อุ้ย พูดไปพูดมาก็คล้ายๆนวนิยายเรื่องนึงอะ เหมือนคนที่แบบเขียนบทละครให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียวแต่มีทีมค่ะ เอาเป็นว่า ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอทีมของคุณแล้ว เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร คนที่มาเป็นมิตรแท้ ของโชคชะตาของกันและกันอะ ไม่ใช่แค่คนเดียวแน่นอนนะคะ แต่ว่าความรักก็มีนะคะ ความรักก็มีแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่าคุณกับ เนี่ย คนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกัน แม่หมอเรียกว่าเพื่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้แหละว่าจะอายุมากอายุน้อยอะ แต่ยังไงก็ตาม ยังไงยังไงก็ต้องได้มาเจอกัน เพราะว่า มันมีความผูกพันไหม ทกถ้วยอะ มันมีความผูกพันเยอะ แล้วบางคนนะ ถ้าหากว่าคุณเคยเจอกันมาแล้วอะ คุณเชื่อไหมว่า ไม่ว่าคุณจะออกห่างจากกลุ่มนี้ <laughs> จะพยายามหนีห่างนะคะ ไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวาย ก็ยังจะได้กลับมาอยู่ดีค่ะ นะ เนี่ย เหมือนสล็อตบั๊กอะ มันเหมือนมันบั๊กอะนะคะ เหมือนไปเล่นสล็อต อันนี้แม่หมอไม่ได้สนับสนุนนะ <laughs> แต่แม่หมอเคยเห็นเขาเล่นมา แล้วเขาบอกว่ามันล็อกอะ เหมือนมันล็อกไว้แล้วอะ มันล็อกไว้แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องแบบ เจอ เนี่ย นะคะ <laughs> แล้วบางคนนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณพยายามหนีแหละเหมือนหกดาบเมื่อกี้คุณอาจจะเคยพยายามหนี แต่ว่าหนียังไงก็จะกลับมาเหมือนเดิมแหละนะคะ <laughs> เพราะมันล็อกไว้แล้วนะเป็น กองล้อที่ถูกล็อกไว้แล้วนะไม่ต้องพยายามหนีหรอกยังไงก็ได้กลับมาเหมือนเดิม อันนี้คือแม่หมอพูดเป็นตลกๆนะคะความรักเราเป็นอย่างไรอุ้ยเป็นครอบครัวค่ะมีความสุขเดี๋ยวจะมีความชัดเจนนะคะหลังจากที่สถานการณ์มันถูกแหงมานานบางคนนะถ้ามีปัญหามีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันก็จะถูกเยียวยาจะถูกรักษาจะถูกเคลียร์ไกล่เกลี่ย แล้วเพราะว่าบางทีนะปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคน คุณเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญกันที่อยู่ดีเรามาเจอคนคนหนึ่งเอ้าไม่ถูกชะตาอยู่ดีมาเจอคนคนหนึ่งโอ้ยชอบไม่มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ได้เรียนรู้เพื่อให้ได้มีการ เติบโตอะไรบางอย่างแน่ๆในจิตอะ ยิ่งเป็นสายจิตวิญญาณใครที่มาดูไพ่นี่สายจิตวิญญาณหมดนะคะต่อให้คุณจะบอกว่าให้คุณไม่ได้มีความเชื่อคุณแค่แบบอยากลองนั่นแหละคุณกำลังเริ่มเข้ามาใส่จิตวิญญาณแล้ว นะ คนที่พัฒนาจิตวิญญาณก็จะมีความคิดอะไรไปในรูปแบบนี้แหละ บางทีอ่ะปัญหาความขัดแย้งต่างๆมันเหมือนการแสดงเฉยๆนะคะ <laughs> ก็คือทีมงานนะฮอลลีวูดเขาเรียกว่าอะไรนะผู้กำกับเบื้องหลัง <laughs> มากำกับชีวิตของตัวเองนะคะแม่หมอพูดอันนี้คือพูดแบบตลกๆนะคะทุกคนแต่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้เนาะใครจะไปรู้ บางครั้งบางทีเรื่องตลกก็เป็นเรื่องจริง อ่ะก็นี่แหละไม่ใช่แค่คนเดียวค่ะบอกแค่นี้แต่บอกเลยนะว่า คือครอบครัวแน่ๆน่ะไพ่10ถ้วยขึ้นเป็นความสุข ปัญหาจะถูกไกลเกลี่ยจะถูกเคลียร์คนคนนี้นะ จะมาเคลียร์ปัญหาทางใจ ของคุณทุกอย่างเลยถ้าหากว่าคุณเคยมีคำถามเคยแบบว่าตามหารู้สึกว่าตัวเองตามหาอะไรสักอย่างนานมากแต่ยังไม่ได้เจอเนี่ย นี่แหละ เขาคือคำตอบค่ะ คนกลุ่มนี้คือคำตอบของคุณ <laughs> แม่หมอขออนุญาตเรียกคนกลุ่มนี้นะเพราะว่าไม่ใช่คนเดียว3 ถึง 7อ่ะไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเดี๋ยวจะดูไพ่ นางฟ้านะคะจะบอกอะไร ไพ่นางฟ้า อยากจะบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับ สิ่งที่แม่หมอได้พูดไปนี้นะ คุณมีโชคชะตา ที่มาด้วยกันกับ กัลยาณมิตรที่มีพันธสัญญาที่จะมาแบบ ดูแลกันละกันนะคะ อุ๊ยจริงๆด้วยอ่ะการกู้คืนนะคะrecovery อ้าวอยู่ดีๆอ่านออกเฉย recovery นะคะการ กู้คืนเห็นไหมกอบกู้จริงๆมันจริงๆค่ะบางทีน่ะสถานการณ์ที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีการแบบไม่เข้าใจทะเลาะ เบาะแว้งกันแล้วก็แบบว่าห่างหายห่างนี้เนาะหรือมีความรู้สึกว่าไม่เข้าใจอะไรสักอย่างต่อกันอะ จะได้เข้าใจละ คือที่แม่หมอบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้เจอบางครั้งบางทีมันก็ไม่ใช่เป็นตัวตน เป็นตัวแบบเป็นๆนะคะแบบ <laughs> เรียกว่ากายเนื้อไม่ใช่ มันคือจิตเดิมแท้นะคะจิตเดิมแท้ที่อยู่ภายใน ที่มันกระจ่างแล้ว ที่แบบมันได้คำตอบแล้วว่าเฮ้ย บางทีนะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเคยเจอกับคนกลุ่มนี้เนาะเหมือนเราเคยเจอเหมือนเรารู้จักกันมานานอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรสักอย่างที่แบบไม่เหมือนไม่ถูกกันเลยเหมือนมีอะไรสักอย่างแบบทำให้ไม่ชอบกันแต่ พอมาตอนนี้คือคุณ ก็จะได้ตัวตนเดิมคุณกลับคืนมาหมายถึงจิตเดิมแท้หรืออะไรที่เคยแบบ มีต่อกันมาก่อนที่จะมาเกิดเนาะก่อนที่จะมาแบบว่าถึงจุดนี้ชาตินี้อันนี้แม่หมอพูดแบบไกลนะออกนอกโลกนะคะไม่ต้องแบบ เอาความจริงมาเถียงกับแม่หมอนะ <laughs> บอกเลย ขออีกสักสองใบก็ได้ นี่เห็นไหมจะมีการประนีประนอมเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจริงๆใครที่มีปัญหากับ เพื่อนกับ ญาติผู้ใหญ่กับพ่อแม่พี่น้องกับแฟน จบสิ้นปัญหาแล้วนะคะ เพราะว่ามันหมดแล้วไงเหมือนละครนะเล่นหมดแล้วมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วยังไงมันก็ต้องสุดแล้วนะคะ มันจะไปเล่นต่อได้ยังไงแต่ภาค2ภาค3อันนี้ไม่แน่นะคะ อ่ะ เชื่อเถอะว่า ดี ยังไงก็ดีนะคะ ขอดูอีกใบหนึ่งนะคะพอแล้วไม่เอาเยอะแล้ว จงฟังเสียงจากสัญชาตญาณของคุณ ถ้าใครที่ รู้สึกว่าสิ่งที่แม่หมอพูดเนี่ย มันก็จริงนะ บางครั้งบางทีอะเรายิ่งไม่ชอบคนคนหนึ่งอะแต่เราก็ยิ่งเจออะยิ่งอยากจะหนีแต่ก็หนีไม่ได้อะไรเงี้ย ที่จริงคุณมี มันฟิกมาอยู่แล้วว่าเนี่ยคุณต้องมาเจออย่างนี้นะบางคนนะ เป็นคนดีมาทั้งชีวิตแต่บางทีเผลอไปทำผิดกี่คนคนนึงกลายเป็นคนร้ายอย่างเงี้ยคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคำที่ว่า ดีร้อยทีร้อยครั้งแต่พอพลาดครั้งเดียวกลายเป็นคนร้ายเฉยอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วอะ เราไม่ใช่คนที่แบบจะต้องเกิดมาเพื่อที่จะดีหรือร้ายกับใคร แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นก็กระจกสะท้อนนั่นแหละ นะ ถ้าเราแบบดีดีหมดซะจนแบบตั้งแต่ ต้นจนจบอะ ก็มันก็เหมือนผ้าขาวๆที่ก็ไม่ได้มีจุดแต้มสีอะไรมาให้มีสีสันโดดเด่นอะไรเลยมันก็แบบเบื่อเบื่อ เบื่อโลกอะแต่การที่แบบมีคนมาแบบไม่ถูกกันบ้างแต่แข่งกัดแข่งขากันบ้างแบบ ร้ายใส่กันบ้างบางทีดีใส่กันบ้างเล่ห์เหลี่ยมใส่กันบ้างมาเจออะไรเงี้ยมันก็เป็นสีสันของชีวิตเนาะแล้วก็คิดว่าอ๋อมันเป็นสีสันของชีวิตที่จริงแล้วมันจริงๆนะที่หมอพูดมันคือสีสันของชีวิตจริงๆนี่แหละคือชีวิตค่ะ โลก เราเกิดมาบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสีสันของโลกนี้ได้ สีสันของโลกนี้คืออะไร ดีร้าย เล่ห์เหลี่ยม กลโกงเพทวาคุณต้องเรียนรู้ให้หมด ขนาดสียังมีหลายสีเลยนะคะ นั่นแหละ ก็เทียบเอานะ แล้วการที่แบบมาเจอกับคนที่อาจจะมีพันธะหรืออาจจะเคยแบบสร้างร่วมกันมาอย่างเงี้ย มันจะเข้าใจกันง่ายกว่า มันจะแบบพอสุดท้ายแล้วอะมันจะเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ถึงตอนแรกมันจะขัดแข้งขัดขาแยกกันเหมือนจะแบบโอ้ยบางคนทะเลาะเรื่องใหญ่โต แต่สุดท้ายมันจะให้อภัยกันได้ เพราะว่าตื่นแล้วนะคะ สุดท้ายเราตื่นแล้วเนี่ยเห็นไหมสัญชาตญาณทั้งคุณและเขาตื่นแล้ว สัญชาตญาณตื่นแล้วนะคะ จิตเดิมแท้จำได้แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัญญาเก่าตื่นขึ้นแล้ว เขาจะเข้าใจ คุณก็จะเข้าใจเหมือนกัน ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจะให้อภัยคุณก็จะให้อภัยได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้ยแม่หมอชอบอันนี้ เดี๋ยวเราขอเอาเป็นแบบรูปหน้าปกนะมาใช่อ่ะโอ้นี่มันคือกลุ่ม Live Worker นะคะ <laughs> ไปพอแล้วนะคะ อ่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ